สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ก็มาพบกับคุณครูน้ำทิพย์ เพ็งกลางนะคะ ผู้รับผิดชอบ สอนวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ในปีการศึกษา 2564 มาณสัปดาห์นี้ก็สัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วล่ะ สัปดาห์ที่ 14 ใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นเนาะก็วันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้นะคะในเรื่องของสาเหตุของการเปลี่ยนแปลง ถ้าเรียนจำได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เราเรียนเรื่องวิถีชีวิตของการวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง2ใช่ไหมมันมี1กับมี2เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องสืบเนื่องกันซึ่งวันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงว่ามันมีสาเหตุอะไรที่วิถีชีวิตอดีตกับวิถีชีวิตปัจจุบันมันถึงได้มีการเปลี่ยนแปลง กันในหลายๆด้านนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะเราเรียนไปแล้วเนี่ย เมื่อเรียนไปแล้วเนี่ยสามารถวิเคราะห์สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนของนักเรียนได้ด้วยนะคะ ทีนี้คำว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงก็คือ อดีตเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่ดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติทีนี้มันเปลี่ยนแปลงมายุคปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงยังไงล่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยความเจริญทางเทคโนโลยีมันเพิ่มขึ้นมนุษย์ก็สามารถเอาชนะธรรมชาติได้นะคะเอาชนะเพื่ออะไรเพื่อที่จะสร้างความสะดวกสบายให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูมีคำถาม นักเรียนคิดว่าสาเหตุใดที่ทำให้วิถีชีวิตของคนในชุมชนนะมันมีการเปลี่ยนแปลงเรียนตอบได้ไหมว่ามันมีสาเหตุอะไร ลองนึกดูสินะและลองนึกแล้วก็ลองตอบตัวเองดูนะคะว่ามันมีสาเหตุอะไรถ้านักเรียนเรียนออนไลน์นะนักเรียนสามารถตอบครูได้เลยแต่ถ้าใครที่เรียนทาง Google Classroom ก็คงไม่สามารถตอบครูได้นะคะอาจจะตอบตัวเองได้นะ อ่ะแน่นอนเฉลยเลยก็แล้วกันสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนะคะแน่นอนมันจะมีในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะเพราะว่ายิ่งเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นเท่าไหร่เนี่ยวิถีชีวิตของคนเรามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นเท่านั้นพอพูดคำว่าเทคโนโลยีนักเรียนบางคนก็จะเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรบางคนยังทำท่างงๆคิ้วขมวดอยู่เลยนะคะ อ่ะก่อนที่จะรู้บางคนไม่รู้ว่าเทคโนโลยีคืออะไรเรามาลองดู การเปลี่ยนแปลง ดังตัวอย่างที่คุณครูให้มานะคะ ลองบอกคุณครูซิว่าสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงอ่ะแน่นอนภาพนี้การแต่งกาย อันนี้คือการแต่งกายในวิถีชีวิตในอดีต ส่วนภาพทางด้านขวามือคือการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในปัจจุบัน ดูสิคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงคิดว่าอะไรคือสาเหตุของการเปลี่ยนแปลง เนี่ยแต่งตัวแบบเนี้ยในยุคอดีต ปัจจุบันแต่งตัวแบบเนี้ย ลองตอบสิคะ นักเรียนตอบแล้วมีใครตอบถูกบ้างไหมการเปลี่ยนแปลงสาเหตุการเปลี่ยนแปลงคือการรับวัฒนธรรมจากภายนอก ประเทศเข้ามานะคะ สำหรับรูปนี้ เห็นกันหลายหลายครั้งแล้วเนาะอาชีพทำนาไถนา นี่คือ การทำนาใน วิถีชีวิตในอดีตส่วนอันนี้คือการไถนาในวิถีชีวิตปัจจุบันนักเรียนคิดว่าสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการไถนาเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรลองตอบสิคะ ลองดูนะลองตรวจคำตอบดูสิว่าตรงไหมนะคะสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงคือความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนั่นเอง สำหรับรูปนี้ล่ะ อันนี้เขา เป็นรูปการ ดำนาใช่ไหมการดำนา ในวิถีชีวิตในอดีต ส่วนอันนี้ล่ะอันนี้คืออาหารกระป๋อง นะคะ ในโรงงานอุตสาหกรรมนักเรียนคิดว่าสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงเกิดจากอะไร เกิดจากการพัฒนาทางเศรษฐกิจบางคนบอกว่าหนูไม่ได้ตอบแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะตอบแบบไหนก็ไม่ผิดนะคะเพราะเรายังไม่ได้เรียนรู้กันทีนี้สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงที่คุณครูจะมาให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ มันจะมีหนึ่งก็คือเรื่องของจำนวนประชากรเพิ่มขึ้น ก็มีส่วนสำคัญทำให้วิถีชีวิตของคนเราเปลี่ยนแปลง 2. ความเจริญทางเทคโนโลยีนี่ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้วิถีชีวิตของคนเรานั้นเปลี่ยนแปลงนะคะ 3. การพัฒนาเศรษฐกิจ และ 4. การรับวัฒนธรรมจากภายนอกคำว่าภายนอกคือจากต่างประเทศนั่นเองเข้ามารับมาแล้วก็เอามาใช้ในวิถีชีวิตของตัวเราเองนะคะทั้ง4เรื่องนั้นคือสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนะคะ มาดูสาเหตุการเปลี่ยนแปลงข้อที่1จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นจำนวนผู้คนเนี่ยเพิ่มขึ้นทำให้ชุมชนเนี่ยมันมีการขยาย ส่งผลให้วิถีชีวิตของคนในชุมชนนั้นมันเปลี่ยนไปเช่นที่ดินทำมาหากินก็ไม่เพียงพอขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาตินะคะ พอคนเรามีครอบครัวก็ออกลูกมีลูกมีหลานพอมีลูกมีหลานโตขึ้นก็ต้องทำมาหากินทีนี้ที่ดินก็ยังมีเท่าเดิมใช่ไหมแต่จำนวนคนเพิ่มขึ้น อ้าวและที่ดินก็ไม่พอกินนะคะ อาชีพก็เลยเปลี่ยนแปลงไปได้ ทรัพยากรธรรมชาติก็เหมือนกัน ทรัพยากรธรรมชาติมันมีอยู่จำกัดแต่จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็จะไม่เพียงพอนะคะที่จะเอามาใช้ในชีวิตของตัวเราเอง อีกอันนึงคือการย้ายถิ่นเพื่อไปประกอบอาชีพมากขึ้นด้วยนะคะเมื่อประชากรเพิ่มขึ้นมันก็เริ่มมีการย้ายถิ่นฐานเข้าไปประกอบอาชีพในโดยเฉพาะในเมืองนะคะ แล้วส่วนใหญ่ในอดีตใช้ไม้ในการสร้างบ้านประชากรพอประชากรเพิ่มมากขึ้นมันก็ต้องส่งผลต่อความต้องการทำให้ทรัพยากรเนี่ยไม่เพียงพอที่จะนำมาทำวัสดุที่ใช้สร้างบ้านก็หาสิ่งอื่นมาแทนไม้อย่างเช่นอย่างเงี้ยบ้านหนึ่งหลังนักเรียนคิดว่าใช้ไม้เท่าไหร่มากนะแค่หนึ่งหลังนะหนึ่งหลังใช้ไม้ จำนวนมากเลยแหละถ้าสองหลังแล้วมันก็ใช้ไม้มากมากขึ้นแล้วเวลามันผ่านไป ก็คนก็ตัดไม้ทำลายป่าเพิ่มมากขึ้นมันก็ไม่เพียงพอก็เลยหาวัสดุอื่นเช่นพวกปูนพวกเหล็ก มาทดแทน ไม้นะคะเพื่อจะสร้างบ้าน อันที่สองความเจริญทางด้านเทคโนโลยี มีการนำเทคโนโลยีตลอดจนเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยเนี่ยมาใช้อำนวยความสะดวกทำให้วิถีชีวิตคนเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะเช่นเทคโนโลยี ไถนานะคะ ถ้าอดีตก็คือ ใช้สัตว์เลี้ยงภายในบ้านใช่ไหมล่ะใช้ไถนาแต่เมื่อนำเทคโนโลยีเข้ามาก็จะเป็นรถไถเกี่ยวข้าวก็เหมือนกัน ในอดีตจะใช้คนใช้แรงงานคนในการเกี่ยวข้าวแต่ปัจจุบันก็จะนำเทคโนโลยีเนี่ยมา เขาเรียกว่ารถเกี่ยวนะคะมาพัฒนาสร้างเป็นรถเกี่ยวข้าวขึ้นมาทดแทนแรงงานคนกับแรงงานสัตว์ ไม่ใช่แค่การเกี่ยวข้าวนะไงแม้กระทั่งการปลูกมันจากเอาคนแรงงานคนมาปลูกก็ใช้รถแล้วรถปลูกมันสำปะหลังแม้กระทั่งการดำนานักเรียนเมื่อก่อนใช้แรงงานคนดำนาแต่ปัจจุบันก็ใช้รถดำนาแทนแล้วนั่นคือนำเทคโนโลยีมาสร้าง นะรถขึ้นมาเพื่อ ทำให้มีความสะดวกมากขึ้น แม้กระทั่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีนะคะ การใช้รถยนต์แทนการใช้เรือหรือเกวียนนะคะอันนี้ก็ต้องใช้เทคโนโลยีในระบบของเครื่องยนต์ โทรศัพท์ก็เช่นเดียวกันก็ต้องใช้เทคโนโลยีจาก โทรศัพท์บ้านก็มาเป็นโทรศัพท์มือถือ แม้กระทั่งการส่ง ข้อความสื่อสารหาผู้อื่นจากจดหมายปัจจุบันก็จะมีอีเมลนะคะมีเมลมีไลน์ขึ้นมาแล้วปัจจุบันมีไลน์ด้วยส่งข้อความหากันนะคะ ถามนิดนึงนักเรียนคิดว่าการใช้เทคโนโลยีมันมีผลดีอย่างไร นักเรียนก็คงตอบได้แหละนะคะ ต่อไปมาดูสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงทางด้านเรื่องที่3คือการพัฒนาเศรษฐกิจการพัฒนาประเทศเนี่ยมันมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจมันก็ต้องส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชนทางในเรื่องของการผลิตการก่อสร้างการจ้างแรงงานนะคะในอดีตเราจะเน้นการผลิตเพื่อยังชีพเพื่อให้มีกินมีใช้ในครอบครัวในชุมชน เขาเรียกว่าปลูกกินอะไรก็ปลูกอย่างนั้นนะคะในอดีต ปัจจุบันการเกษตรมีการผลิตขึ้นมาเพื่อเอาไปค้าขาย เอาไปขายให้กับในตลาดบ้างละ แล้วก็เอาไปถ้าปลูกมากๆ ก็จะเป็นลักษณะของการค้าขายแบบการส่งออกนะคะ มีการก่อสร้างขนาดใหญ่เช่นสร้างถนนสร้างทางรถไฟเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางขนส่ง มีการสร้างเขื่อนด้วยนักเรียน สร้างเขื่อนเพื่ออะไร นอกจากการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในการเกษตรและการบริโภคแล้วยังสร้างเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะคะมาใช้ มีการสร้างจ้างแรงงานเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม และก็การขนส่งสินค้า สาเหตุที่ 4 คือการรับวัฒนธรรมจากภายนอก ภายนอกคือภายนอกประเทศนะคะ เช่นรับวัฒนธรรมในเรื่องของการแต่งกาย เรื่องของอาหารที่เห็นชัดเจนเรื่องของอาหารน่ะ เมื่อสไลด์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณครูก็เอามาให้ดูแล้วใช่ไหม รับวัฒนธรรมมาจากต่างประเทศเรื่องของอาหารเนี่ย อาหารจะเป็นของพวกตะวันตกเขาจะเน้นพวกแป้ง พวกโปรตีนนะโดยเฉพาะแป้งเนี่ย เขาจะ ส่วนนี่คืออาหารดั้งเดิมของคนไทยจะมีข้าว นะคะ มีอาหารแบบผัดกะเพราเป็นของที่เรารับประทานกินทำรับประทานกินเอง แต่เนี่ยคืออาหารจากต่างประเทศ แม้กระทั่งการแต่งกายก็เช่นเดียวกัน นะคะ เห็นไหมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแต่งตัวตามยุคตามสมัย แต่ถามว่ายุคสมัยนี้ รูปร่างการเสื้อผ้าแบบนี้มันก็คือเอามาจากเมืองนอกนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้คุณครูมี ตัวอย่างเหตุการณ์คือหมู่บ้านดินดี หมู่บ้านดินดี บางปีเนี่ยฝนไม่ตกตามฤดูกาล บางปีน้ำท่วมส่งผลกระทบต่อการเพาะปลูกของคนในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านน่ะจึงเห็นว่าคนน่ะ เห็นว่าควรหาวิธีช่วยเหลือชาวบ้าน ที่เดือดร้อน จากข้อความนักเรียนคิดว่ามีวิธีการแก้ปัญหาที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนอย่างไรนะคะ ก็สร้างเขื่อนเชื่อมหมู่บ้านกับตัวเมือง ขอตั้งโรงงานในหมู่บ้านเพื่อสร้างอาชีพใหม่ หรือคอสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำในหน้าฝนทำแบบวิธีไหนที่จะตอบสนองกับ ปัญหาที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ ลองตอบสิคะ แน่นอนคือการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำนะคะ เอาไว้ใช้หน้าฝน ข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ผู้คนในชนบทอพยพเข้ามาทำงานในเมือง ข้อใดเอ่ย ก็เกิดภัยธรรมชาติทำให้การเพาะปลูกไม่ได้ผล ขอการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาแก้ปัญหาในชุมชนหรือข้อผลผลิตมีราคาถูกทำให้รายได้ไม่พอเลี้ยงครอบครัว ข้อไหนเอ่ยคะ ข้อไหนคะ ลองตอบดูนะคะ เฉลยเลยแล้วกันนะคะ คือข้อขอไข่ การนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาแก้ปัญหาในชุมชน อันนี้คือไม่ใช่สาเหตุนะคะ เอาละค่ะ เรียนมาแล้วนักเรียน ก็ลองสรุปนะคะ สรุปเป็น หน้าตาแบบนี้เลย ลงใน สมุดของนักเรียน สรุปสาเหตุการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรียนลอกวาดเป็นรูประบายสีให้สวยงามนะคะ ลงใส่สมุดเป็นการสรุปความรู้เกี่ยวกับสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนะคะ วิถีชีวิตนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คุณครูก็จะให้ความรู้เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจและขยันเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะ จะได้เป็นเด็กดีของครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ